สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน สำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดูว่าคนเก่าเนี่ยมีเกณฑ์จะกลับมาไหมความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แยกย่อยอีก 12 ราศีที่เป็น ราศีคนรักเก่าของชาว เมถุนนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวเมถุน คนรอรักเก่า เป็นอย่างไรบ้าง ชาวเมถุน 7 ดาบ Hierophant High Priestess มีอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ซ่อนเร้นเอาไว้ แอบส่องแอบดูนะคะ แอบส่องแอบดู เกี่ยวกับคนคนนั้นแหละนะคะ เกี่ยวกับคนเก่าคนนั้น อยากจะคุยอยากจะสื่อสาร แต่ก็ ยังตัดสินใจครึ่งๆกลางๆจะคุยดีไหม จะส่งไปดีไหม จะเมสเสจไปดีไหม จะโทรดีไหม อะไรแบบนี้นะคะ คือภายนอกเนี่ย พยายามทำตัวให้แข็งแรง แข็งแกร่ง เข้มแข็งไม่อ่อนแอ เพื่อให้มองว่าฉันลืมได้แล้ว ฉันทุกอย่างฉันโอเค แต่ว่า เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วที่เป็น High Priestess ที่แบบว่าซ่อนเอาไว้ นั่นก็คือความรู้สึกที่ยังคิดถึงแล้วก็ยังรักอยู่นะคะ แล้วก็ยังส่องเขาอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะ ต่อไป คนรักเก่า ของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง King of Pentacles Queen of Cups 3 ดาบนะคะ Death แล้วก็4ถ้วย ชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำ ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อเขาหรือหนึ่งในนี้คือตัวตนของเขาเองนะคะ ได้แก่มังกรพฤษภหรือกันย์มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ความรักเจอกับรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนเหมือนเขาเจอกับตัวเองแล้วแหละ ไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เขาไป มีรักสามเศร้าที่ไหนหรือเปล่า ที่เป็นผู้กระทำนะ ไม่ใช่ถูกกระทำแต่รอบเนี้ยดูเหมือนตัวเขาจะเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ความรักเหมือนเขาพยายามที่จะ มอบให้พยายามที่จะให้พยายามที่จะแบบว่าปรนเปรอคนรักของเขามากๆเลย แต่ดูเหมือนคนรักของเขาแทบจะไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยนะคะ หรือไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยใส่ใจดูเป็นคล้ายๆว่ามองเขาเป็นของตายนะคะ ความสัมพันธ์มีเกณฑ์สูงมากว่าจะจบลงนะคะ จะจบหรือมีเกณฑ์การเลิกกัน เพราะเรื่องของ บุคคลที่3นะคะ บุคคลที่3รักเศร้า รักซ้อนนะคะ รักสามเศร้านั่นแหละ รวมๆกัน ต่อไปในเดือนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คิดอยากจะกลับมาไหมนะคะ ส่องคุณบ้างไหมยังไง สามเหรียญ Page of Swords คิดถึงนะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามีความสัมพันธ์ปัจจุบัน คิดที่จะคุยกับคุณด้วยนะคะ คิดที่จะคุยหรือมีการสื่อสาร แต่ผ่านคนกลางนะ ถ้าคุยแบบ ไปสองคนอะไรอย่างเงี้ย ก็คง ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยอะไรมากมายนะคะ ใจของเขาอ่ะ เข้าเหมือนเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ เข้าใจลึกซึ้งเลยนะ พี่นพครับ เข้าใจลึกซึ้งถึงความรู้สึกที่ผ่านมาว่าคุณจะต้องเจออะไรรู้สึกยังไงนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันมันก็ นะ ก็เป็นอย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ สี่เหรียญ มันรู้ซึ้งถึง สัจธรรมตรงนั้นเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่ ย้อนทำให้เขาได้คิดว่า มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ มันเป็นอย่างนี้ ผลของการกระทำแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ การที่เจอแบบนี้จะต้องรู้สึกแบบนี้นะคะ มันเป็นเดือนที่พิเศษหน่อย พิเศษที่ทำให้เขาเนี่ยนึกถึงและเขาอยากจะคุยกับคุณนะคะ แต่ว่ายังไม่กลับมานะ จะเป็นการคุยเพื่อ เหมือนกับ เข้าใจกันมากกว่า เป็นเชิงแบบ มิตรนะคะ มิตร แต่ไม่ได้กลับมาคบนะ ต่อไป คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สามไม้เท้า ยังรอเขาอยู่ เหงาเหงา และก็ยังแบกเขาอยู่ Lovers ยังรักเขาอยู่ แล้วก็อยากคุยกับเขามากๆ นี่คือไพ่ที่มันเป็น energy ที่ส่งออกมานะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ รอแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ใช่ คลิปของคนที่ไม่ได้รอเนาะ เป็นคลิปของคนที่รอรักเก่านะคะ โอเค ความรู้สึกก็ค่อนข้างจะชัดเลยนะคะ อยู่ในมุมของตัวเอง มุมที่เรา มีไว้นะคะ หรือโมเมนต์ที่เรามีไว้ในชีวิต เป็นโมเมนต์ในการคิดถึงในความรักที่เรายังมีให้เขาอยู่นะคะ เป็นสิ่งที่เรายังแบกอยู่ ไม่ว่าเวลาจะผ่านมาแค่ไหนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยลืม และก็ยังไม่เคยวางนะคะ ยังแบกความรักความรู้สึกเหล่านี้อยู่ และก็ยังรอเขาอยู่ ยังรอวันที่เขาจะกลับมานะคะ พร้อมที่จะคุยเสมอถ้าเขาจะคุย ก็อยากจะคุยกับเขาอยู่แล้วนะคะ ต่อไปคือบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เดียวกันด้วยนะคะ และมีเรื่องที่ต้องคุยกัน แต่ปกติก็คือแทบจะไม่ได้คุย ถ้าเป็นคนที่ทำงานที่เดียวกันนะ ไม่เกี่ยวกับว่านอกเหนือจากนี้นะคะ ต่อไป เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่อยู่ในใจ Magician Emperor เขาอยากจะคุยกับคุณอีกครั้ง คุยเป็นในฐานะเพื่อนนะคะ ไม่ได้เป็นฐานะของ คนรักเหมือนเดิมนะคะ เขารู้สึกว่า เขาเข้าใจความรู้สึกเหล่านั้นอะแล้วเขารู้สึกว่าคุณก็เจอมาแล้วคุณก็เข้าใจความรู้สึกนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคนเจ็บกับคนเจ็บจะเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หวังว่าคุณจะเข้าใจเขา แต่เขาไม่ได้หวังว่าคุณจะต้องกลับมารักเขาเหมือนเดิมนะแต่เป็นอะไรที่แบบว่าเข้าใจความรู้สึก ของกันและกันอะไรแบบเนี้ยนะคะอยากจะแชร์ มากกว่าหรือประมาณว่า เขามองว่าคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีของเขาอะค่ะ ที่ปรึกษา ที่รู้สึกว่า น่าจะสบายใจนะ ต่อไปบทสรุป Ace of Pentacles การขอโอกาส หรือการที่จะได้โอกาสในการ เจอกันในการคุยกันอีกครั้ง 3 ดาบแต่มาด้วยบาดแผลนะคะมาด้วยบาดแผล หรือคุยกันแล้วมันจะเป็นการขุดบาดแผลของคุณนะคะ ขุดบาดแผลของคุณแต่ผ่านไปได้หรือเปล่า ผ่านไปได้นะคะผ่านไปได้ ไม่ได้จะฝังใจแต่มองว่ามันเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันค้างอยู่ในใจของคุณ ให้ความรักนะคะ reconciliation ค่ะการกลับมาของคนเก่านะคะ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยได้รู้จักอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเขามากขึ้นเลย นะคะก่อนหน้านี้คุณจะคิดว่าคุณรู้จักเขามากแล้วแต่ตอนนี้ เป็นเนื้อแท้ที่อีกด้านหนึ่งที่คุณจะได้เห็น เกี่ยวกับชีวิตของเขาหรือตัวตนของเขาจริงๆนะคะเข้ามาเพื่อให้คุณ healing ค่ะ เพื่อให้คุณ healing เพื่อให้คุณเยียวยานะคะอย่างที่บอกว่าเป็นเชิง ที่ปรึกษาประมาณนั้นนะคะ ต่อไป บทสรุปนะคะไม่ใช่บทสรุปสิ12 ราศีนะคะแยกย่อย12 ราศี ราศีใด มีเกณฑ์กลับมาบ้างหรือ จะสื่ออะไรออกมาผ่านไพ่นะคะ เริ่มที่เมษนะเมษกลับมาไหม Nine of Cups 7 ไม้เท้า The Star Hermit นะคะ เรื่องของคนรอบข้างเรื่องของ กำแพงที่กั้นกลางอุปสรรคกั้นกลางทำให้เขาไม่สามารถที่จะกลับมาได้แต่นึกถึงไหมนึกถึงนะคะ นึกถึงเป็นเชิงดูเชิงนะคนคนนี้ ยังไม่กลับมานะคะ แต่ยังนึกถึง ในเชิงของการดูเชิง ต่อไป พฤษภ 8 ไม้เท้า 9 ดาบ เขาอยากจะคุยกับคุณค่ะเขายังส่องคุณอยู่นะคะเขายังคิดถึงเขายังส่องคุณอยู่มีเรื่องที่เขาไม่สบายใจหลายๆอย่างในชีวิตเขาอยากจะแชร์กับคุณแต่กลับมาในลักษณะของเพื่อนของมิตรที่ดีนะคะ กลับมาในลักษณะแบบนั้น ไม่ได้กลับมาในเชิงของคนรักเหมือนเดิม ต่อไปเมถุน 6 ดาบนะคะ move on เดินหน้าใจยังคิดถึงแต่ขอยังไม่กลับมานะคะ หันหลังอยู่นะ ใจคิดถึงแต่ยังไม่คิดจะกลับมา ต่อไป กรกฎ 5 ไม้เท้า 4 ดาบ คุณกับเขาทะเลาะกันบ่อยอะ เขารู้สึกว่ามันยังเป็นเพจซับซ้อนอะ ตัวตนของเขา คือ อะไรที่ตัดสินใจไปแล้วคือตัดสินใจนะคะ หัวดื้อนะคะ คือยึดเหตุผลของตัวเองเป็นหลัก ถ้าเขามองว่าคุณผิดก็คือผิดต่อให้คุณไม่ได้ผิดก็ตามนะ ใจของเขา คือเหมือนกับว่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะคะ ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ต่อไปสิงห์ Nine of Pentacles Temperance Ace of Swords นะคะ 3 ไม้เท้า เขาอยากจะคุยเพื่อเคลียร์ใจกับคุณค่ะ แต่จะต้องรอสักหน่อยนะคะ รอสักหน่อย แต่การกลับมามาแน่ แต่เป็นการเคลียร์ใจนะ เป็นการเคลียร์ใจ ต่อไป กัน กันกลับมาไหมคะ Page of Pentacles Queen of Pentacles 10 ดาบ โห เขาเจอเรื่องราวที่ไม่โอเคมา อยากจะเข้าหาคุณ เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาแน่ๆนะคะ เข้าใจและรับฟังเขาแน่นอน เพราะเขารู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ ต่อไป ตุล The Fool นะคะ เขาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปแล้วนะ มีคนคุยอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อไปพิจิก พิจิกกลับมาไหม The Star Justice 5 ถ้วย Chariot นะคะ เขายังตัดสินใจไม่ได้เลยอะว่าเขาจะกลับมาหรือเขาจะไปต่อข้างหน้าดีนะคะ เขายังงงกับตัวเอง เนาะ แต่ถามว่านึกถึงไหมคิดถึงอะแต่เป็นความรู้สึกคิดถึงในฟีลเศร้าๆอะค่ะ ความเสียใจความเศร้านะคะ ไม่ได้แบบว่าคิดถึงแบบโหยหาต้องการเธอ ประมาณนั้น ต่อไปธนู 8 ถ้วย 7 เหรียญ นะคะ ปัจจุบันเขามีคนคุยนะคะ แล้วใจเขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาด้วยนะคะ ความรู้สึกเขาไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปแล้ว และเขายังหันหลังให้กับเราอยู่นะคะ ยังบล็อก ยังปิดกั้น ไม่ว่าจะทางการสื่อสารหรือทางความรู้สึกก็ตาม ต่อไปนะคะมังกร 9 เหรียญ Justice เขาแบบว่าอยากอยู่กับตัวเองอะ เขายังไม่คิดจะกลับมานะคะ ยังไม่กลับมานะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองเป็นชีวิตใหม่ๆ ที่อยากเป็น ที่อยากทำ ทำอะไรก็ได้ที่สบายใจแล้วแต่เขานะคะ ต่อไปกุม Hierophant 8 ไม้เท้า The Moon 10 ถ้วย ดูเหมือนเขามีเรื่องอยากจะคุยกับคุณนะ แต่จะกลับมาไหมล่ะ กลับมาแบบ ไม่ได้กลับมาคบ แต่กลับมาคุยนะคะ กลับมาคุยนั่นคุยนี่นะคะ ทักทายนะคะ เพื่อความสบายใจ หรือทักทายเพื่อแบบว่า เป็นห่วง เป็นใยประมาณนี้ค่ะนะคะ มากกว่าจะกลับมาคบเหมือนเดิมนะ เพราะการกลับมาของคนเก่ามันมีหลายแบบนะคะ กลับมาแล้วก็หายไป กลับมาดูเชิง กลับมาเพราะว่าเห็นเราเป็น ยังรักเขาอยู่ก็จะมาเล่น หรืออยากจะกลับมาคบมันหลายหลายรูปแบบมากๆนะคะ ต่อไปมีน มีนกลับมาไหมคะ 9 ไม้เท้า 9 ถ้วย โอ้โห เขายังหันหลังให้เราอยู่นะคะ เขายังหันหลังให้เราอยู่ ยังไม่คิดที่จะกลับมา ยังบล็อก ยังปิดกั้นอยู่เนาะ คล้ายๆกุมนะคะ โอเค คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ